กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ บ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับเนาะ วันนี้ก็มาปะลุง kasem seresak เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ วันนี้ครับ จะไปพอ ละอ่อนเขาจัดนิทรรศการนะครับ อย่างต่างๆใน งานเนี่ยนะครับ ครับไปพอด้วยกันไป ว่าอะไรงามอะไรไม่งามเนาะนิทรรศการของแต่ละหมู่แต่ละซุ้มละครับไปเอาไปด้วยกัน ครับในเกษตรปีนี้ก็ อ่าเปิดก็จัด มีการจัดสวนหย่อมนะครับ เนี่ยเนาะครับ แล้วพูดก็เป็นร้านค้าครับ เป็นร้านค้าเนาะ แล้วก็จัดสวนหย่อมเป็นเป็นซุ้มเป็นซุ้มครับ เป็นซุ้มหนองแส นะครับเนาะ โอ้งามดีครับงามดี นี่ก็ของ สุโขทัยนะครับ ของเกษตรสุโขทัยเนาะครับเนาะ นี่มีอุทยานประวัติศาสตร์ มีหลายอย่างครับที่เป็นแนะนำให้อยู่ดูพอครับ นี่ก็ของเกษตรคานทองครับ คานทอง บอกว่าอยู่จังหวัดไหนครับ ชื่อมาอย่างไรครับ อืม นี่ก็ สุราษฎร์ธานีนะครับ ใกล้พ้นเลยเนี่ยครับเนาะ โอ้ เยี่ยมเยี่ยม นี่ก็ ศรีสะเกษครับ ศรีสะเกษ ผมสั่งอธิบายครับ หมูว่าเป็นอย่างไรเนาะครับ เขียนมาอย่างเอี้ยนะครับเขาก็ ถ่ายไปเอาไว้ดูครับ เรื่องของ อ่า ปทุมธานีครับ โอ้ ดู เออเป็นตั้งใจทำกันได้เนาะครับ รู้สึกว่า งามครับ นี่ก็บรรยากาศตอนแรงๆครับ ยังมาขำเตือดีเตือ มีไฟแสงสีขึ้นมาหน่อยนะครับเนาะ นี่ ทักษะในการทำนะครับ อันนี้อันนี้อันดับ อันนี้มาอันดับสองครับ โอ้ ประกวดกันแล้วเนาะครับมาอันดับสองครับ รู้สึกว่าสวยดีนะครับเนาะ เอาละครับหลังจากที่สองแล้วมาลุ้นที่หนึ่งมาหัวที่ไหนครับ
ไอ้ แม่ก่อนอันเดี๋ยวแม่ไปอยู่ที่ไอ้นะ มานี่ก่อน นี่นี่ มานี่ก่อน มายืนอันนี้ยืนอยู่ตรงนี้
นี่โคราชครับ <laughs> ครับงามดีสวยดีครับโอ้อันนี้
ไอ้ยืนอยู่นี่
มีน้ำตกเนาะครับ
เอาแม่เอาหมวกขึ้นอีกก่อน ฮะ อานนท์
โอ้
มา หนึ่งมาหันหน้ายิ้มหนึ่งสองสาม
ชายเลียง ชายเลียงนี่แปลว่าอย่างหมูเนอะ อันนี้
โอเค
<coughs> รู้สึกมีแสงสีเสียงตัวครับ
มาดูมามาดูฝั่งนี้
มี
อันนี้เหรอไม่ไม่
โอ้ เย็นนะครับเนาะ น้ำตกนี่
โอเค
อันนี้ได้อันดับสามนะครับ
หนึ่งสอง
อันดับสามเนาะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนไปอันสุดท้ายจะบอกเธออันสุดท้าย เออสุดท้าย
ครับ แต่ละซุ้มครับแต่ละทักษะแต่ละ อ่าแต่ละอันนะครับ แต่ละตีแต่ละหนครับ
อานนท์
งามครับ งามเหมือนกันครับ
นะ โอเคนะครับหนึ่งสอง
อืม
สุดยอด อ่ะหนึ่งสองสาม
อยุธยาครับ บางไทร
อานนท์ นะ
โอ้ นี่ก็เป็นปั้นน้ำกันนะครับ หลงตะโก <laughs> นี่เขาเป็นปั้นน้ำครับ โอ้ ยอดยอดยอด สุดยอดแตะเนี่ย ครับนี่ก็ จัด จัดดอกครับจัดจัดกันจัดดอกกันเนาะครับ ทักษะเอาไปมัน อันนี้มาอันดับหนึ่งครับ ของหน่วย ชัยภูมิครับ อันดับหนึ่ง ไปเรื่อยๆพอไปเรื่อยๆครับ หลายหน่วยครับ หลายหน่วย พอไปเนาะครับ การจัดมันก็มาเหมือนกันครับ บางคนก็ งามครับ อันนี้มาอันดับสามครับ นี่ก็ เลยละปูเนาะครับ อันดับสามเนาะครับ ว่ากันไปครับ งามดีงามเหมือนกันหมดนะครับ ครับในด้านนี้ก็ จัด สวนนะครับ ในโหลแก้วนะครับ จัดสวนในโหลแก้วเนาะครับ โอ้โหที่ไหนจะได้ที่หนึ่งที่สองมีหลายเลยครับ ก็กันไปเนาะครับ แต่ละ แต่ละหน่วยแต่ละ นี่แหละครับมีก็เพิ่นก็ การทำก็มีลวดลายเหมือนกันเนอะ อันนี้มารับสามของ หน่วยศรีสะเกษครับ อันดับหนึ่งก็แบบพ้นอุบลนะครับจังหวัดอุบลราชธานี ก็ ที่จริงมันก็งามเหมือนกันหมดครับ แต่มันก็นัก ใจกรรมการเหมือนกันเนาะครับ หัวบนตัดสินกันอย่างไรเป็นเขาได้ที่หนึ่งหมดแล้วกันเนาะ ก็นี่ก็ เป็นการจัดสวนนะครับ จัดสวนในกระถางเนาะครับ ทำไป ไปมี วิธีใดก็ ทำกันไปครับเนาะ หลายครับตัวนี่เป็นอย่างเป็นอย่างครับ สนุกสนานกันไปครับ นักครับมีหลายนัก นี่ครับนักศึกษาประกอบเซี่ยวกันไปครับ ปลูกกันไปเนาะ แต่ละอันนะครับ เอาให้เอาไปกรรมการนี่โอ้เข้าใจให้ที่หนึ่งหมดแล้วนะครับอย่างที่ว่าแต่กี้นะ มันงามหมดอะครับ นี่ อันนี้ มาอันดับหนึ่ง เลยขอนแก่นครับ ดูไปดูไปครับ นี่ก็ปูดำปูดำเป็นปูแดงไม่ได้ โอ้อันนี้ปู
ครับ
สวัสดีครับ เรือปูนเนาะ
ใช่ครับผม เพราะทีราชินีแห่งกรุงเก่า
ก็เปิดจัดก็งามดีครับ ทุกๆอย่างเนาะครับ บริขวางสักอย่างครับ กลางวันไปแหมย่างกลางคืนไปแหมย่างครับ งามครับ
สามารถลองใช้ได้นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมี สามตัวนี้ครับ เป็นเนียมหูเสือครับ แต่ทั้งหมดของเรามีทั้งหมดแปดผลิตภัณฑ์ครับ ใช่ครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ จะเป็น ช่วยในเรื่องของระงับกลิ่นเท้ายับยั้งแบคทีเรียที่เท้าครับ จากเนียมหูเสือครับ ซึ่งชาวบ้านนิยมนำมารับประทานกับลาบครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีมูลค่าคนไม่ค่อยซื้อขายกันครับ เราก็เลยเอามายกระดับเพื่อเพิ่มผลิตภัณฑ์ครับ ใช่ครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ ช่วยแบบ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อแบบแก้ปวดแก้เมื่อยอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ แล้วก็คลายกล้ามเนื้อได้อีกด้วยครับ ส่วนนั่นจะเป็นมูสโฟมล้างหน้าครับ แก้สิวฝ้ากระและจุดด่างดำครับ ใช่ครับ แล้วก็ส่วนตัวนั้นเลยนะครับคุณพ่ออันนั้นยาหม่องน้ำผักเผ็ดครับ ใช่ครับ บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะแก้ปวดแล้วก็แมลงสัตว์กัดต่อยได้อีกด้วยนะครับ ใช่ครับ หรือจะมาทางนี้นะครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์จากใบบัวบกครับ ใช่ครับ อันนี้จะเป็นเซรั่มบำรุงใบหน้าจากใบบัวบกครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น
เทคโนโลยีราชมงคลล้านนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลลำปาง
เจลบำรุงรอบดวงตาแล้วก็ใต้ตาของเรานะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสครับจากเปลือกสับปะรดครับ
และบริษัทชั้นนำ จากกระบวนการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องปฏิบัติการโดยใช้เทคโนโลยีทางการเกษตรที่ทันสมัยและการจัดการเรียนรู้จากเครือข่ายความร่วมมือจากมหาลัยพี่เลี้ยงเพื่อเพิ่ม
ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างของเรานะครับได้รับมาตรฐานออยทุกตัวครับ แล้วก็ได้ทำร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับแล้วก็ได้รับ มาตรฐานสี่ดาวอีกด้วยครับ ใช่
อ่าอันนี้ก็
ทักษะประสบการณ์วิชาชีพจริง ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ความคิดสร้างสรรค์
พิธีกรเปิ่นก็ได้ บอกขึ้นเขามาหมดแล้วนะครับเนาะ
ในการพัฒนา
ใช่ครับ
เออว่า
นวัตกรรมต่างๆ
นี่จะเป็น
ฟังฟังเปิ่น
มากมายจนสามารถ
ใช่ครับ
อธิบายมา
พัฒนาผลิตภัณฑ์
อันนี้จะเป็นครีมบำรุง
ก็น่าสนอยู่ครับ
สำเร็จรูปเพื่อ
หน้าครับสามารถ
เป็น
การค้าเชิง
เปิดลองใช้ได้
ของ
พาณิชย์มีมาตรฐานความ
วิทยาลัยเกษตร
ลดสิว
ปลอดภัย
ลำพูนเนาะ
ฝ้ากระและ
ได้
เนี่ยครับ
จุดด่างดำครับ
รับการจดแจ้งทะเบียนการค้าให้ระบบคณะจำหน่าย
ยาหมองน้ำก็มี
ใช่
จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.
ยาบำรุงผิวก็มีมีมีหลายอย่างครับ
ภายใต้แบรนด์พาดีจำนวนสามผลิตภัณฑ์
มีหลายอย่างหลายอย่าง นะครับ
สามารถสั่งจัดซื้อ
จากสามสกัด
ถ้าใครสนใจนะครับ
ได้
ได้แก่ หนึ่งผลิตภัณฑ์เซรั่มบำรุงผิวหน้า
ที่ ที่
สองเซรั่มบำรุงรอบดวงตาเซนเทลล่าไอเจล
วิทยาลัยเกษตร ลำพูนนะครับ มีครับ
สครับผิว
เปิดก็อธิบายให้เราฟังหมดนะครับ ลองนี่เนาะครับเนาะ เขาไปจ้างว่าครับเพื่อนก็ ขอเพื่อนหมดนะครับ ลำพูนก็เหมือนน้อยหน้าไผ่ครับมี ของดีๆนะครับเนาะ เอาละครับหอมปากหอมคอนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวก็พอคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ลุงเกษมเสรีทรัพย์ครับ เหมือนเดิมนะครับเนาะครับ วันนี้นะครับขอคำว่า สวัสดีครับ